สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มาเดินเลาะ <laughs> เลาะตามถนนอยู่ที่มาเลเซีย KL Sentral นะคะทุกคน ออกมาหาอาหารเที่ยงทานกันนะคะทุกคน ยังไม่ได้ทานอะไรเนาะ ก็ออกมาเดิน ส่วนมากจะมองเห็นเหมือนร้านอาหารของชาวอาหรับนะคะ แขกอาหรับนะคะทุกคน ก็เดินมาแถวนี้เนาะ ก็มีห้างนะคะ เพราะว่ามันก็มีห้างใหญ่ แล้วก็มีสถานีรถไฟเนาะ ที่มันใหญ่ของ KL นะคะ เป็นที่เปลี่ยนรถไฟหรือว่าขึ้นรถไฟอยู่ตรงนี้เนาะ ก็บรรยากาศก็มองไปตรงหน้าก็เห็นตึกที่สูงในระดับโลกนะคะทุกคน มันเหมือนจะอยู่จุดใจกลางของ KL นะคะ มาเลเซียเนาะ เวลาเดินก็บ้านเมืองเขาก็จะเป็นชั้นแบบนี้นะคะทุกคน มันคงจะเป็นถนนเส้นเก่าเนาะ มันก็เป็นแบบนี้ค่ะ มีรถมอเตอร์ไซค์รับส่งด้วยนะคะ บริการ แล้วก็มีรถแท็กซี่ รถแกร็บนะคะ แล้วก็เดินมาเนาะ เพื่อว่าจะหาอะไรทานกันนะคะทุกคน เพราะว่าวันนี้มันก็เป็นวันสุดท้ายแล้วเนาะ วันสุดท้ายที่อยู่มาเลเซียนะคะ ก็เดินห้างเย็นชุ่มฉ่ำไปนะคะทุกคน นี่มันก็ห้างที่ก็ไม่แตกต่างจากที่ห้างอยู่ที่ออสเตรเลียนะคะทุกคน แบรนด์เนมอะไรดูเหมือนแล้วก็แบบคล้ายๆกับอยู่ที่ห้างอยู่ที่ออสเตรเลียมากเลย แล้วก็แบบเข้ามา แล้วมาเจอร้านนี้นะคะ อร่อยไทยนะคะทุกคน สุดท้ายนะคะ ก็ได้มากินอาหารที่ถูกปากเราสักทีนะคะทุกคน ร้านอาหารนี้คือแปลกมากนะคะทุกคน ทุกอย่างที่ขายนะคะ จะใส่ถ้วยใบเล็กๆนะคะทุกคน ราคาก็ตกอยู่ประมาณ 4 ริงกิตนะคะ 4 ริงกิต แต่หวึ่งไม่รู้ว่า 4 ริงกิตนี้มันคงจะ 1 ถ้วยต่อ 1 ดอลลาร์ 1 ชิ้นต่อ 1 ดอลลาร์ไหม อันนี้ตำหมากหุ่งนะคะทุกคน นั่นคือตำหมากหุ่งเนาะ อันนี้คือปอเปี๊ยะทอดนะคะทุกคน ก็มีปิ้งไก่เป็นชิ้นๆนะคะ คือชิ้นหนึ่งก็ 4 ริงกิตนะคะ แต่ละถ้วยนะคะ ก็จะถ้วยละ 4 ริงกิตเนาะ เขาก็แบบอาหารที่แบบกินก็พอดี พอดีแบบไม่จุกมากนะคะทุกคน แบบว่ามันพอดีแบบคนที่ไม่มีเงินเยอะแยะก็เข้ามาทานได้เนาะ แล้วก็ทานสองถ้วยก็อิ่มเนาะ เพราะว่าถ้วยเล็กๆนะคะ นี่ก็มีโอเลี้ยงนะคะ หวึ่งก็สั่งโอเลี้ยงมา กาแฟนมเนาะ กาแฟนม แล้วก็มีตำหมากหุ่ง ตำหมากหุ่งก็ได้รสชาติมากนะคะทุกคน คือแบบอร่อย รู้ว่าเป็นคนไทยคนลาวทำจริงๆเนาะ ตำหมากหุ่งนะคะ ก็นี่คือถ้วยก๋วยเตี๋ยวนะคะทุกคน ถ้วยเล็กมากนะคะ ถ้วยเล็ก ถ้วยเล็กๆของเราที่บ้านเราใส่แจ่วกันนะคะ ที่เขาขายนะคะทุกคน คือมันก็พอดีเนาะ หวึ่งก็สั่งมาสองถ้วย ก็กินก็พอดีอิ่มท้องนะคะ นี่ก็ถ้วยนะคะ <laughs> สามคน สามคนกินเนาะ แล้วก็จ่ายเงินนะคะ จ่ายเงินก็ตกอยู่ประมาณ 10 กว่าเหรียญนะคะ 10 กว่าเหรียญก็ไม่มากเนาะ สำหรับสามคน สามคนกินก็ตกอยู่ประมาณ 10 11 12 เหรียญก็แค่นั้นเนาะ คือร้านอาหารไทยนะคะ อร่อยไทย ก็ถือว่าเป็นได้สุดท้ายนะ วันสุดท้ายก็ได้กินอาหารที่เราชอบ แล้วก็ร้านอาหารที่เราอยากเจอมานาน <laughs> โอเคนะคะ ขอบคุณมากนะคะทุกคนสำหรับติดตามรับชมนะคะ